ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากสตีลครับแอนิเมชัน โรงเรียนสัปปะรดเสนอเรื่อง Merry Christmas เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ เป็นวัน Merry Christmas แล้วครูจะให้ของขวัญกับนักเรียนทุกคน โอเคเริ่มกันได้เลย เอาดีของขวัญของนักเรียนทุกคนมันคืออะไรล่ะครู อะไรกันเนี่ย เออ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคเยลลี่คุง ปุ่มเหรอมันคืออะไรนะ ขอไปโกส ปุ่มอีกแล้วเหรอไม่ดีกว่า อะไรดีวะเกิดอะไรขึ้นนะ ซอมบี้วิก หนึ่ง ต่อไป creeper คุง ไม่นะ TNT ฮะ คุกกี้นี่ยำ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 อร่อยจังเลย คุกกี้ยาถ่าย ขี้แตกทะลุทะลวง ต่อไปเอนดี้คุง อะไรกันเนี่ย ตุ๊กตาเหรอ อะไร นี่มันอะไรกันเนี่ยมันติดหน้าฉัน โอ้ไม่นะมันเข้าปากฉันแล้ว Rider Kick โอ้ my god ต่อไป skeleton คุงบล็อก diamond เย้ ปวดหัวเลย ต่อไปซอมบี้คุง ขี้ของครูเองแหละครูไม่ได้ขี้มา1 สัปดาห์ ครูฮะนี่ครับของตอบแทนจากผม ปิกาจู โอ้ยหลายวันต่อมาครูสลบ ครูฮะนี่เช้าแล้วนะฮะผมจะ ให้อาหารเช้าครูนะฮะ พลังขึ้นเตา ถ้าเกิดอยากชอบกดไลค์ก็ถ้าเกิดชอบนะครับก็กดไลค์แล้วก็กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊าย